สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Sync Stock ไปยังทุกร้านค้าพร้อมกันนะคะ โดยประโยชน์การใช้งานฟังก์ชันนี้ค่ะ จะช่วยให้ร้านค้าสามารถจัดการสต็อกสินค้าทุกร้านค้าพร้อมกันได้ในกรณีที่ร้านค้ามีสินค้าที่เป็นชนิดเดียวกันและลงขายในหลายแพลตฟอร์มนะคะ แต่จะต้องดำเนินการผ่านระบบ BigSeller เท่านั้นค่ะ ซึ่งการใช้งานฟังก์ชันนี้นะคะ จะมีข้อควรระวังก็คือ หนึ่ง ก่อนเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังแนะนำให้ตั้งค่าจำนวนสินค้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะสองค่ะ ต้องดำเนินการจัดการออเดอร์และปรับสต็อกผ่านระบบ BigSeller เท่านั้นค่ะ ถึงจะสามารถตัดสต็อกสินค้าได้ค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูวิธีการซิงค์สต็อกไปยังร้านค้าทุกแพลตฟอร์มกันนะคะ ฟังก์ชันการซิงค์สต็อกไปยังร้านค้าทุกแพลตฟอร์มค่ะ จะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ก็คือขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ ตั้งค่า SKU ร้านค้าให้เหมือนกันทุกร้านค้าค่ะ ขั้นตอนที่ สอง ค่ะ สร้าง SKU Merchant ในระบบ BigSeller และทำการจับคู่กับ SKU ร้านค้าค่ะ พร้อมทั้งเพิ่มสต็อกให้กับ SKU Merchant ค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ เพิ่มกฎการอัปเดตนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการเปิดใช้งานฟีเจอร์สินค้าคงคลังนะคะ เรามาดูขั้นตอนที่ หนึ่ง กันค่ะ ก็คือขั้นตอนการตั้งค่า SKU ร้านค้านะคะ โดยร้านค้าค่ะจะต้องทำการตั้งค่า SKU สินค้าบนแพลตฟอร์มให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ตรวจสอบว่าสินค้านั้นมี SKU อยู่แล้วหรือไม่นะคะ สามารถตรวจสอบได้ในหน้าขายอยู่ค่ะ ให้ไปที่สินค้านะคะ แล้วกดขายอยู่ค่ะ ในช่องนี้ค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้ว่าสินค้าตัวนั้นมี SKU แล้วหรือไม่นะคะ หากสินค้าตัวนั้นไม่มีตัวเลือกค่ะ ให้ใส่ในช่อง Parent SKU ค่ะ แต่ถ้าว่าสินค้าตัวนั้นมีตัวเลือกนะคะ ก็คือให้ใส่ในช่อง SKU ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ Parent SKU นะคะ จะมีเฉพาะในแพลตฟอร์มของ Shopee เท่านั้นค่ะ ส่วนใน Lazada และ TikTok นะคะ จะเป็น Seller SKU หรือว่า SKU นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนที่ สอง ค่ะ หลังจากที่เราทำการตั้งค่า SKU ร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการสร้าง SKU Merchant และทำการจับคู่กับ SKU ร้านค้า และเพิ่มสต็อกให้กับ SKU Merchant นะคะ วิธีการสร้าง SKU Merchant ค่ะ และทำการจับคู่ จะมีวิธีการด้วยกันทั้งหมด สี่ วิธีนะคะ โดยคลิปนี้นะคะ จะแชร์วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการสร้างอัตโนมัติตาม SKU ร้านค้าที่น่าขายอยู่ค่ะ วิธีนี้ค่ะต้องสร้าง SKU ร้านค้าให้ตรงกันทุกร้านก่อนนะคะ เช่น SKU ร้านค้าของสินค้า A ในร้าน Shopee นะคะ ตั้งค่าเป็น เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ร้านใน Lazada TikTok นะคะ ก็จะต้องตั้งค่าเป็น เอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ด้วยกันนะคะ หากเราตั้งค่า SKU ร้านค้าให้ตรงกันทุกร้านแล้วนะคะ ต่อมาเราก็สามารถไปทำการสร้าง SKU Merchant ได้เลยค่ะ ซึ่งการสร้าง SKU Merchant และทำการจับคู่ SKU ร้านค้านะคะ ก็คือเพื่อให้ระบบได้ทำการตัดสต็อกได้อย่างถูกต้องนะคะ ขั้นตอนนี้ค่ะสามารถไปที่หน้าขายอยู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้กดเลือกจับคู่ SKU Merchant ค่ะ ในการจับคู่ SKU Merchant นะคะ จะมี สอง ขั้นตอนให้เลือกก็คือ สร้างตามที่เลือกแล้วก็สร้างตามสินค้าทั้งหมดนะคะ สร้างตามที่เลือกก็คือการที่เราเลือกสินค้าใดสินค้าหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการกดสร้างตามที่เลือกนะคะ ส่วนสร้างตามสินค้าทั้งหมดค่ะ ก็คือเป็นการสร้าง SKU ทั้งร้านค้าค่ะ หลังจากกดแล้วนะคะ ระบบจะทำการจับคู่ SKU ให้อัตโนมัติ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะจะลองสร้างตามสินค้าที่เลือกให้ดูนะคะ ให้กดเลือกสินค้าค่ะ แล้วกดเลือกสร้างตามสินค้าที่เลือกนะคะ ระบบจะทำการตรวจสอบ SKU ค่ะ หลังจากนั้นให้กดยืนยันและทำต่อนะคะ พอระบบแจ้งเตือนขึ้นมาว่าสร้าง SKU Merchant นะคะ ในส่วนนี้ก็คือการสร้าง SKU Merchant ให้อัตโนมัติตาม SKU ร้านค้าของเราค่ะ ในช่องนี้ค่ะ เราสามารถนำสต็อกสินค้าของแพลตฟอร์มมาใช้หรือว่าแก้ไขสต็อกได้นะคะ ก็คือในช่องคลังค่ะ สามารถแก้ไขได้นะคะต่อมาค่ะ เราสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนสต็อกได้นะคะ แล้วก็ในช่องนี้ค่ะ สามารถใส่น้ำหนักแล้วก็ขนาดได้ค่ะ ในส่วนของต้นทุนนะคะ เราสามารถเพิ่มต้นทุนได้ค่ะ หากต้องการวิเคราะห์กำไรนะคะ หลังจากที่แก้ไขแล้วค่ะ เราสามารถเลือกคลังสินค้าได้นะคะว่า SKU Merchant นี้เราต้องการให้อยู่ในคลังสินค้าไหนนะคะ ถ้าหากว่าร้านค้าไหนไม่มีคลังสินค้านะคะ ระบบมันก็จะเลือกเป็น default warehouse ให้นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้กดสร้างค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ การจับคู่ SKU Merchant กับ SKU ร้านค้า แล้วก็การสร้าง SKU พร้อมทั้งเพิ่มสต็อกสินค้าให้กับ SKU ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอจับคู่ไปเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่า SKU Merchant ของเราได้มีการจับคู่แล้วหรือยังนะคะ ให้ไปที่สินค้าคงคลังค่ะ แล้วก็ไปที่ SKU Merchant ค่ะ ในหน้า SKU Merchant ค่ะ เราสามารถตรวจสอบได้เลยว่า SKU Merchant กับ SKU ร้านค้าได้ทำการจับคู่กันแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือมันจะขึ้นให้เลยนะคะ ว่าจับคู่กับร้านค้าไหนอยู่ ต่อไปค่ะขั้นตอนที่ สาม นะคะ ก็คือการเพิ่มกฎการอัปเดตนะคะ การเพิ่มกฎการอัปเดตนี้นะคะ จะเป็นการตั้งเงื่อนไขที่บอกให้ระบบ BigSeller ค่ะ ยิงสต็อกไปยังร้านค้าไหนบ้าง แล้วก็แพลตฟอร์มใดบ้างนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ การตั้งค่ากฎการอัปเดตนะคะ ให้เราไปที่สินค้าคงคลังค่ะ กดคำว่ากฎการอัปเดตสต็อกนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกเพิ่มกฎการอัปเดตค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราตั้งชื่อกฎการอัปเดตค่ะ ร้านค้าที่ต้องการอัปเดตสต็อกนะคะ ก็คือร้านค้าทั้งหมด หรือว่าเราต้องการเลือกแค่บางร้านค้าที่ต้องการอัปเดตสต็อกนะคะ ในส่วนนี้ค่ะ ถ้าเราเลือกเป็นร้านค้าทั้งหมดนะคะ เมื่อมีการเพิ่มร้านค้าเข้ามาใหม่นะคะ ร้านค้านั้นก็จะถูกเพิ่มในกฎการอัปเดตอัตโนมัตินะคะ ต่อมาค่ะ SKU Merchant ที่ต้องการให้อัปเดตสต็อกนะคะ ให้เรากดเลือก SKU Merchant ค่ะ แล้วก็เลือก SKU Merchant ที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นกดยืนยันค่ะ ในส่วนของจำนวนสต็อกอัปเดตนะคะ ในส่วนนี้อธิบายง่ายๆ ก็คือให้เราเลือกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ในส่วนที่มีเครื่องหมายบวกเข้ามานะคะ ก็คือจะเป็นการ fake สต็อกของร้านค้าขึ้นมาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเอาไว้สำหรับร้านค้าที่มีการเติมสต็อกอยู่ตลอดเวลานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เรากดเลือกคลังสินค้าค่ะ ถ้าหากว่าร้านค้าใดนะคะ มีคลังสินค้าหลายที่นะคะ ระบบมันก็จะขึ้นคลังสินค้าให้เราทำการเลือกนะคะ แต่หากว่าร้านค้าใดไม่ได้มีคลังสินค้าหลาย ๆ คลังสินค้านะคะ ระบบก็จะขึ้นเป็น default warehouse ให้นะคะ หลังจากนั้นค่ะมาในช่องกำหนดสินค้าเหลือน้อยค่ะ การกำหนดสินค้าเหลือน้อยนะคะ ก็คือการกำหนดสต็อกขั้นต่ำเพื่อป้องกันการขายสินค้าเกินค่ะ ให้เราเปิดปุ่มนะคะ เมื่อสต็อกพร้อมขายต่ำกว่า สิบ ชิ้น จะแก้ไขสต็อกของร้านค้าที่ต้องการอัปเดตเป็นศูนย์ค่ะ ยกเว้นร้านค้าใดนะคะ สมมุติว่าเราขายสินค้าบน Shopee บน Shopee นี่ขายดีมากเลยใช่ไหมคะ ให้เรายกเว้นร้าน Shopee เอาไว้ค่ะ เมื่อสต็อกพร้อมขายต่ำกว่า สิบ ชิ้นใช่ไหมคะ แล้วร้านอื่นๆก็จะขึ้นเป็นศูนย์ค่ะ ยกเว้นร้าน Shopee นะคะ และเมื่อสต็อกมีสินค้าต่ำกว่า ห้า ชิ้นนะคะ ระบบก็จะแก้ไขสต็อกของร้านค้าที่ต้องการอัปเดตทั้งหมดค่ะเป็นศูนย์ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าสินค้าบนร้าน Shopee ที่มีการยกเว้นไปแล้วนะคะ สินค้าเหลืออยู่ ห้า ชิ้นนะคะ ระบบก็จะทำการปรับสต็อกให้กลับเป็นศูนย์นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ระบบก็จะ pop up ขึ้นมาว่าการแจ้งเตือนการสร้างกฎใหม่อัปเดตสต็อกทันทีหลังจากสร้างกฎสำเร็จหรือไม่นะคะ ให้เรากดบันทึกและอัปเดตทันทีนะคะ หลังจากที่เราสร้างกฎการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ มาในหน้านี้ค่ะ ให้เราทำการเปิดสถานะให้เป็นปุ่มเขียวนะคะ ของกฎที่เรามีการสร้างค่ะ เพียงเท่านี้การสร้างกฎการอัปเดตก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการเพิ่มกฎการอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เปิดสถานะกฎการอัปเดตของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ การเปิดฟีเจอร์สินค้าคงคลังนะคะ ให้เราไปที่ตั้งค่าค่ะ ให้เลือกเป็นการตั้งค่าสินค้าคงคลังนะคะ ให้มาหัวข้อฟีเจอร์สินค้าคงคลังและกดปุ่มเปิดค่ะ ในส่วนนี้นะคะ พอเรากดปุ่มเปิดไปแล้วนะคะ ระบบจะขึ้น pop-up ขึ้นมาค่ะ ว่าให้เราทำการเลือกเป็นแบบใดนะคะ หัวข้อแรกค่ะ ก็คือล็อกสต็อกหลังจากคำสั่งซื้อนะคะ ก็คือหากมีคำสั่งซื้อเข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้ทำการชำระเงินนะคะ ระบบก็จะล็อกสต็อกให้เลยค่ะ หัวข้อที่สองค่ะ ก็คือล็อกสต็อกหลังจากคำสั่งซื้อมีการชำระเงินแล้วนะคะคำสั่งซื้อที่เป็น ซี โอ ดี ค่ะจะถูกล็อกสต็อกหลังจากสั่งซื้อแล้วนะคะ ในส่วนนี้ค่ะร้านค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการให้ระบบล็อกสต็อกแบบใดนะคะพอกดเปิดฟีเจอร์สินค้าคงคลังไปค่ะ ระบบจะขึ้นตรงนี้เป็นคำว่ากำลังดำเนินการนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะร้านค้าก็จะสามารถซิงค์สต็อกสินค้าแต่ละแพลตฟอร์มได้แล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท BigSeller ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ